ทางไหนมาทางไหนอยู่ดิ มาทางไหนอยู่ดิ ผมว่าบ่ไปกินนะ
เห็นทางมดแดงวะ
เรื่องมดแดงเหรอ
ทางมดแดง
อืม
โอ้โห
เว้ย
ดึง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  ช้ำๆอ่ะ ช้ำๆเลยเอฟ
โอ้ย
ซี ช้ำๆ
สุดยอดเลยเชฟจอน
ฮะเป็นไงผ่านวะ
สุดยอดเลย
โอ้ยเหนียวเออ
หมูปลาตอง
หมกปลาตองนะนี่เด็ดว่าสูตรนี้
สุดยอด
ครั้งแรกก็มาเลยครั้งแรกก็มาเลย อ่ะสวัสดี เอฟ ซี เชฟบ้านป่าครับมื้อนี้ เชฟจอนก็มานำเสนอลาบเหนียวปลาตองแล้วก็เอาไปหมกไปตองครับ นี่ตองกับตองเลย นี่ครับเนื้อปลาตองเขาครับเดี๋ยวจะฝักกันครับ นี่ก็เป็นเมนูที่สองครับ จะ ลาบปลานกเขาครับ นี่ ทีมงานเขา ช่างโจกำลังดังไฟครับ มื้อนี้มาบ้านไอ้วุฒิทิวเอครับ ไม่ได้พอนะการโดนครับช่วงนี้
เป็นเดือนเลยดิ
เป็นเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่ง
ห่างหายกันไปโดน เชฟจอนกำลังว่างครับ หยุดให้มือนึงหยุดให้มือนึง
ไอ้ขันนี่บ่มีนะว่าเดือนบ่สุ่ม
หามดแดงได้หรือไง นี่เป็นขันก่อยมดแดงด้วยนี่
อยู่ไปใส่มี บ่แดง
โอ้ยแถวนี้มีเบิดละแต่ว่าเสียคนพื้นที่ละไปพาไปอยู่
บ่ ไอ้ห้องนี่นะ
อืม
ว่า
มันมดแดงมันสิลงหูไปหรือบ่
ก็ลอยคือแล้วแต่หูเรียกว่าซับซับปลาอยู่สิตับตับตับดิ
มันลงหู
นั่งเงียวแล้วเงียวออกเบิดแล้วบ่แดงกันเลย
มันสิสมบ่บัดนี้
เอ
มันหยาดไหมวะ
อยาก หูแล้วเลยป๊อกป๊อกป๊อกกันนี่เว้ยเงียวออกเบิดแล้ว
เย่เย่โหว่าขี่รถหอดคว้างเลย
บ่บ่บ่นี่นะนี่นะนี่ใกล้นี่ละ
สุดคว้างเลยเด้
หูแล้วนะนี
แม่นบ่ มันจะพาขี่รถสุดคว้างเลย
่ โอ้ยบ่ เชฟจอน ไปหาบ่แดงกันเด้อ
ไปไปต้นไหนต้นไหนเนี่ย
นี่นะใกล้ๆนี่นะร้อยเอคือนี่แหละบ่ได้ยากเด้ก็บ่แดง
มันมันเหี่ยวออกไปหรอมันหยาด
เดี๋ยวพาไป ไปครับบรรยากาศ ยามแลงจะโมงเหรอตอนนี้สี่โมงห้าโมงห้าโมงเนาะ พาไป หาบ่แดงใส่นอบัดนี้บ่แดง
ไปหาขี่รถเล่นคว้างพุ่นน่ะ เดี๋ยวของมันสูงเนาะ
สูงสูง นะครับไปหาหมดแดงกันครับ แต่ทางเกียนเด้อ นี่แหละบ้านผมบ่มีคนเกียนดิ ทางเกียนเออหัวหน้าไปทางไหนมาทางไหนอยู่ดิ ไปทางไหนอยู่ดิ ผมว่าบ่ไปกินนะ
เห็นฮะ เห็นทางมดแดงวะ
เรื่องมดแดงเหรอ
ทางมดแดง
โอ้ยหัวหน้าก่อยขี่รถตามก็ไม่ละ โอ้ย
อืม
เอ้ยสร้างโยผู้แดงใส่ผู้แดง แดงไหนนี่ เห็นบ่
นี่ไงละ
บ่ สวนผู้สาวบ่ เออ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมันลงมา กองข้อลงมาตีเขา
เจ้าก็ถือหมอพี่
เออได้ได้ได้ถือหมอเห็นไหม หมอป่าเลย โอ้เฮ็ดมันลงมา
มันต่อกันตัวนั้น
เฮ้ยหักมาเลยงุ้มเลยนั่นละ เออ สิ นี่ละโอ้ก้อยปลา
ตลาดครับผม
ไปตลาดบ่ เที่มันป้าจะไปตลาดบ่
แม่นครับ
แวะแวะเฮือนนี่เด้อเด้อก้อยปลา
อืมใกล้ได้แล้วครับ เหนียวคักเหนียวเนี่ย อืม นี่พี่น้องเอ้ย บ่ลงเลย เหนียวครับ อืมลาบเหนียวปลาตอง สูตรเชฟบ้านป่า
เจ้าข้างหมอต้ม
ครับพอกะทิมา
เฮ็ดหยังที่เขาโป่งบ่
มกมก
บ่
ครับแล้วเราปรุงแล้วเราหมกอ่ะมัน
โอ้ย เสหมกบ่
มันจะหอมๆแบบบางทีการห่อเชฟจอน
โอ้เหนียว
นี่ อืม
ใช้หนาคนเฮ็ดเออ
นะคนนี้ ก็เป็นไปทุกอย่างแหละครับ
ไม่รู้ยังยกเว้น
ยกเว้นเป็นแฟนเขา
อืม
นี่ ปั๊บนี่
เขาไปแบบจอกหลอกบ่เฮ้ยแบบจังซี่บ่เฮ็ดคือเขาโป่งอยู่บ่
โอ้ยเล็กนะ จังทีละ แม่นเฮาสิไปื
อ ม
ฝากผู้เฒ่าในบ้านนำครับผู้หก
ตรงนั้นบ้านบ่ครับผม
แม่นเฮาก็สิไปฝากผู้เฒ่านำเพิ่น
มักผู้เฒ่าผู้มักเนาะ
แม่นเพิ่นกินอยากกินแรกนะ
ก็ กินแรงก็
เพราะว่าไปคุยไปหลายโพด
ผู้หลายก็ทยอยก็ให้
เพิ่นจะคุยไปหลายล่ะ
ผู้เฒ่าก็แยกแยะ
แม่นผู้ใดผู้บ่นะ
ผู้ใดผู้บ่ก็จะว่ากันเนาะ
ว่ากัน
อืมผู้บ่ได้ก็ทักมาก็สิเอาไปให้อีกเห็นบ่
ทักว่า แม่นมือใหม่พุ่นละมือนี้มันเบิดละ
มือใหม่เออก็มือใหม่นั่นล่ะแต่มือนี้ก็สิเอาให้ผู้เพิ่นทักมาก่อน
แม่นตามคิวตามคิว
ว่าเพิ่นอยาก แต่ปะปะตองนี่ได้เรื่อยๆอยู่บ่ครับ
ก็ แล้วแต่มือหมานครับแล้วแต่มือหมาน
มือมันบ่
มือบ่หมาน
แต่เอาพอใหญ่ทางโค้งไปนี่ได้เลยบ่
หมานหมาน
มัน
หมานนี่รีไม่ใช่ดิ
บ่เอ้ยปิ้งปลาครับปิ้งงู ได้เลยได้หอมแม่งอะ แบบแขนๆเนาะ
แม่นครับ
บ่
หาเบิ้งหาเบิ้ง
เชฟจอนคือมือคือหล่อแต่มักสาวบ่
ก็เลี้ยงโสดที่เก่านะครับ
บ่โสดอยู่
โสดโสดอยู่ครับบ่มีคนมักครับเพลงเขาแซ่บเขามัก
ก็เสียบเขาบ่มักเขามักไหน
เขา
ทางรถบ่ทางรถ
ทั้งทั้งรถเป็นแปดเลยแหละ
เออขอเงินขอเงินบ่
มักแค่ โอ้ยเบิดเท่านั้น
อืม
แต่ก็ยังบ่มักนะครับอยากอยู่ผู้เดียว
อืม เดี๋ยวอยู่เดียว
แม่นอยากเหงา
อืม เงินเบิดหลายล่ะ
แม่ เบิดลายเลย
เออโอเคโอเคครับผมติดตอน ต่อไป เปิดผมฟอนล่ำเลยนะนี่ ไม่ขนาดนี้เนาะ ล่ำไปเลย
เออแต่เวลาเมาเนาะมันสบายใจดี เอาสิไปหาไอ้เจ้าจังได๋
นี่ อืมสุกนะครับ เออหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย คักเลยคักเลย แซ่บเป็นแซ่บนี่ อืม
เก็บไว้เมื่อเลย
จัดครับนี่ก้อยก้อยมดแดงครับ
ติดติดกับปักไปเด้อ
คักเลยมันนี่ ลาบเหนียวครับนี่ ผู้เฒ่าก็มาแล้วครับเฮ็ดสู่ผู้เฒ่ากินครับ
ไอ้ต้น
นี่เพิ่น
ต้นนั้นเลยติด
ครับ ตัวมกก็กับไป
เสียบเร็ว
ฝากผู้เฒ่าแล้วครับผู้ละมกครับ
เสียบตัวติดที่เลย อันนี้ใบหูก็มีอยู่นี่ล่างนั้นกันโหลด
อืม
เออ
มาเลยครับ เอฟ ซี เชฟบ้านป่า
นี่สิบ่สมคักบ่
กินข้าวแลงกันครับ
ว่าบ่ใช่เบิดดีดอก
อันรุ่นไฟกันเด้อ
ลาบเหนียวปลาตองครับ
ไอ้เขาว่า
ไฟเขาอ่ะ
วันนี้ลาบเหนียวปลาตองครับเออคักเลย
ไอ้
เหนียวครับพี่น้องเอ้ย
เออล่างล่างกันเรียบร้อยกับรุ่นไฟเขาว่า
นี่เรากับกับทีมงานเชฟบ้านป่าครับ
อะไร
มาเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินครับวันนี้ นี่แดนเบาก็มีครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นต้มต้มปลานะครับ ต้มปลานกเขา เอาสร้างโจยใส่ใบใบยังไง
ไปหกโมง
โอ้
กูตอนมาเอาล่นไฟก่อน
อืม
เปลี่ยนแล้ว
นี่ครับตึกเป็นหมกปลาตองครับ ลาบเหนียวแล้วเข้ามาหมกนะครับ
ไหว
นี่
เอาเอาใส่เลย
ไหว
ส้มท่านบ่อยู่นี่
เดี๋ยวนี้มันไม่ไหว
นี่ครับ
คนแรกเขาไปตาลขันว่าเอาหน่อยเขาไปตาล
เอา นี่ตัวนี้ก็เป็นก้อยก้อยปลานกเขาครับ ปลาก้อยแสบห้องนะครับ
ต้นไว้
นี่ซี่โครงมันเท่ากับจีต้มครับเออคักเลยวันนี้
นี่ไว้ ต้นเอียงเพิ่นเอิ้นใบ ถ้าบ้านเขาเห็ด
เกียร์
เขาอิ่วก่อน
ทีมงานครับ
พอดีเลยดิ
อิ่วอิ่ว อิ่วฝ่ายแต่ก่อนน่ะ
เปิดมาง่ายมันได้แบบมกเข้าเลย
เขาบ่ได้ซีเรียสคือหมอกับหมู่เฮากับหมู่
มกมัมหรือมกยัง
อืม
ตาตายหา
โอ้โห
โอ้ย
เก่งมือประมาณนั้น กับเก่งมาเอาไอ้
ดึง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 
หมอมาหมอมากับมาเอา
ช้ำๆอ่ะ ช้ำๆเลยเอฟซี
โอ้ย
ช้ำๆ
ผู้เฒ่าบ้านนั่น
มาเขียว
อืม
เป็นแสบแห้งว่ะ
ผู้เฒ่าไปเขาถูกแค่ซ่องไงลูก
เขียว
ไอ้เจียวลูกนั่น
โอ้ คักเลยวันนี้
ตาท่อง
เอาหม้อเดือดกำลังเดือดครับวันนี้
เออพอดีคนเลย
แล้วหมูซื้อให้เราอีกา
เอา
เดี๋ยวไปเวลา ว่า
เออสีสันนำต้มหม้อไหม
ที่มันหลาย
ปลานกเขาสดๆจากแม่น้ำมูล
ไม่ หลายเนาะ
ตัวใหญ่
ไม่ข่อยคิดเรือไปเนี่ยก็ปั่นทางเอาทางเอาอะไรเอ้ย
หาง่ายปะนั่นวะ
โอ้โห มันอยากผาก
เอาแน่
ข้างนอกเขาเป็นสิบ
มันมักพี่เอกแล้วมักพี่ดูไทยก็บ่ได้แล้วพอน้องบัวก็บ่ได้จักคนบัดมาเอาข่อยข่อยก็เอาอีก
นี่อยู่
อันนี้หลับเหนียวเลยโอ้เหนียว
โอ้ย
ถามเออไม่เห็นตัวใหม่
โอ้หลับ
มันต้นต้นพ่อนั่งนี่มัน
เนี่ย
ค่อยบอกเจ้าจะแปะ
บ่ลงเลยเนาะบ่ลงเลย
คือหลับนี่
เป็นอะไรกันได้เจ้าก็ตี เฮ็ดมันโลกโอเคก็ได้
ไม่
ไอ้คนเหนียวอ่ะก่อนก่อน เนี่ย
ตู้จะก่อน
บัตรเด็ดเท่าอยู่นี่ครับ
ก่อนเขาเพนไปใส่
พูดจะพูดอย่างเงี้ย
โอ้โหตัวนี้เป็นก้อยเห็นปะ
ก้อยก้อยก้อย
สุดสุดได้สร้างโจหรือ
ทักโจ้ทักโจ้
สร้างโจปะ
เมียนมันอู้ผงดีอ่ะ
ที่พูดที่พูด
คือ
ผงดีอ่ะ
ไงมันพ่อแล้ว
อันนี้ตุ่ม
ที่พูดพาไปหาบนเดียงนี่
โอ้โหนี่นะพี่น้องเอ้ย
บนแดงหาห้างนี่น้อยก็หลายเด้อกูล่ม
มามาครับวันนี้รายการละบานี่ในเวลา
นี่ไอ้พวกนี้ไปหาบนแดงนี่บนหลังไป
นะครับ
ไม่
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่งอะ
มันก็แล้ว
ถามว่าลาบปลาตองนี่มันนั่งทากินเลยครับนี่บ่เมื่อได้นี่เมียเอิ้นกับบ่เมื่อครับนั่งทากินลาบปลาตองนี่ครับ เมียมานำสองรอบกับว่าบ่เมื่อนี่นี่ คักแห้งนี่ครับ
ข้าแค่นี้ว่าอยากกินลาบปลาตอง
โอ้ยที่เด็ดเลย
นี่
เอา
เป็นหยัง
มาด้วยครับอันนี้
ฟังเขา อืมว่าผู้เฒ่ากันตัว
เปิดต้มกัน
อืมเมื่อ
เอาคำยังไง
ผงดีแห้งเด้
ก่อยผมเนาะ
เพื่อโจขั้นดีๆแห้ง ขั้นเลยน้ำมันเครื่อง
อืม คักเลย
แต่พวกกูดัง
ครับ
เอา
เห็นไหม
เอาเปิดตอมรับรถครับเออหน่วยว่ายปีสี่ศูนย์เนาะครับ อีกหน่อยเพิ่งไปได้พักมาครับ
ต้มครับต้มรับรถกัน
เนี่ยวาซาบิ
ประกาศหิน บ้านเฮานะ
เดี๋ยวตุ้ย
นี่ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยกำเขาขาดตัวนี้
อืม นี่แหละ เมื่อกี้ มาแต่เอางัวครับเขาคอกบ่เมื่อเฮือนเลยคุณนี่ เมียมานำกับยังบ่เมื่อเนาะ
บ่เมื่อมาสั่นทากินลาบปลาตอง
กินลาบปลาตองก็อันต้มปลาเขาอันสองกิโลอืม เจ็บเจ็บ
บรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แหละกินข้าวแรกน้ำกันครับ
แห้งลมยังเย็น
มีหยังก็มาเฮ็ดสู่กันกินนี่นะครับบ้านเฮา
อันนี้มกบ่
แม่นมกมกมกเอ้าชิมมกเลย
มกลาบเหนียวนะลุง
มกลาบเหนียว นี่สร้างโจ้
มีแต่เขาตาเองประกาศ
เป็นไง
กาศกระบาบ
สุดยอดเลยเชฟจอน
ฮะเป็นไงผ่านวะ
สุดยอดเลย
เหนียวเออ
หมกปลาตอง
มกปลาตองอ่ะนี่เด็ดว่าสูตรนี่ ครั้งแรกก็มาเลยครั้งแรกก็มาเลย
แม่น
เหนียว ยืนเอา
บ่มีข้าวเหนียว
เอาให้ติ๊กมกมกชิมมกไอ้
มกบ่
เออมกเอา
ข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวเด้อพี่
มกแผ่น
มกแขนนี่
คุยกับข้าวเหนียวสุดยอดเนี่ย
บ่มีไอ้เรื่อง
นี่แบบแบบว่า
เอา
พริกหน่วยใส่บาทนี่ไง
โอ้ย
ได้
เนี่ย
ครั้งแรกกันว่านี่
แซ่บแซ่บแห้งเหมือนกันแม่
นี่นะเชฟจอนอยากนำเสนอเมนูนี่ในทีมงานได้กินนะ
ครั้งแรกคือบ่เคยกินยังเถื่อเทคเอฟซี
ก็ที่เหลือคือกันนี่
ครับ
อีหลีนี่
นี่เลยว่ะ
เพิ่นว่าเฮ็ดกินอยู่อยู่ในแต่ว่าก็บ่กินน้ำมัน
ว่าหมกขายอะไรใช่ป่ะ
โอ้จังว่าสิบมกมกละหกสิบบาทนี่ซื้อมาน้อยยังมาแลกไงเนาะ
แม่นอยู่
คือคือนี่
ออกก่อนหมู่
บ่โอ้
มกละแปดสิบเลย
จะดิซื้อแล้วเนาะมันยังหน่อยเนาะแซ่บดีว่ะ
เอาผู้เฒ่าเห็นผู้เฒ่ากินเขาได้ก็ดีใจแล้วครับผู้ไปหามา
มันสิ
ผู้เฒ่าขายผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เอา
ในนั่นคือไหนวะ
เอาครับพ่อแซ่บบ่ครับลาบเหนียวปลาตอง
อืม
เพิ่นมาว่าโอ้บ่ได้กินมาเป็นสิบปีแล้วครับแต่พ่อเพิ่นนะ
ลองรีบไปก็จะรอด
เออนี่
ร้อน
เอานี่
โซนน่ะ
จากที่บ่มักปลาตองเลยทีนี้
เอา
เอาให้ดีดิ
แซ่บเนาะแซ่บ
มันมันแซ่บเลยแต่ว่ามันแบบเฮ็ดยากคนมันเลยบ่อยากบ่อยากเอามาเฮ็ดนะ
มันเออมันเฮ็ดยากอีหลี
แซ่บ
น้ำซุปเลย
หอมพอดี
เลยแบบบ่บ่มีใครอยากเอามาเฮ็ดนะมันมันเฮ็ดยาก
ความบ่ดี
แบบมองกัน
มันเฮ็ดยากอีหลีเด้
ได้มุ่ง
กันกันบ่ได้ไอ้เฮ็ดกับเขาเนาะสิฮู้เลยว่าปลาตองเฮ็ดยาก
ปลาตองเฮ็ดยากก็มู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวว่าถูมา
ไอ้นั่นเอิ้นตะทีมากินแม่
ไงอ่ะเอิ้นมาแน่ไปเอิ้นบอกไปทีมาแน่นั่น
เห็นนั่น
กระดาก็กินลาบปลาตองนะคะ
อืมลาบปลาตอง
เออ นี่เก่งจังเลย
เก่งจังเลยอะกินลาบปลาตองอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไปแล้วครับ
อยากแข็ง
ไม่รู้
แกง
ตัวถึงตัวถึงระดามันซดต้มนี่ซดต้มนี่
ไม่หิน
ลุงโจต้มนี่
ประการหินมา
ตังหิน
อืม
ระดาลองซดต้มดูดิสิขึ้นฮอดพอโจ้เลย
คือนี่กินเรามัดขวดหนึ่งบ่มีแน่แก้มนอกหมด
กินกินอยู่ไหน
กินนี่ดีร่มบือ
มื้อนี้เคยตั้งใจหยุดด้วยมื้อนี้ตั้งใจหยุดมาไม่หาทีมงานนี่ไม่เห็นกับเขาวสู่ทีมงานกินเลย
โอ้
ตั้งใจหยุดเลยนี่
ขอบคุณหลาย
ปกติบ่ได้มาอยู่อืมบ่เห็นหน้าเลยหายไปเลย
ๆหาตัวยาก
หาตัวยาก
จองคิวมันว่า
แม่นครับ
จองคิว
ไอ้ไปเฮ็ดขนาดนี้เด้
ขนาดที่อี
อยู่สวนไหม
นี่ครับอีกหน่อยรถไถซิ่งครับมีหยังก็เอิ้นใส่บริการได้นะครับเด้อรถไถก็ซิ่งอยู่ดีๆละ
ที่ปลูกเขาหน้าปังไหม
หนับเก๊กห้อย
น้ำกิ๊กหน่อย
เฮ็ดพวกกัน
เพิ่นก็ไถนานะครับอันผู้ใดมีลูกสาวก็ไถปีละ
ไปเลย
นี่ไม่แต่น
เอามามาครับตาทีมามามา
เขากินเหล้า
เอาลาบเหนียวปลาตอง
เหนียวเหนียวปลาตองนะ
โอ้ผู้เฒ่ามาแกล้งครับลาบเหนียวปลาตองนี่โอ้ถือเขามันตะเฮือน
มักลาบเหนียวนะ
นี่ครับนี่ลาบเหนียวจ้า
ครัวใหญ่ครับ
เอา
ในระแบบนี้ครัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่บ้านอยู่ใกล้กันเอิ้นกันมากินนะครับ
นี่
นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ คนอีสานนี่บ่ได้นั่งกี่เขาเห็นพี่น้องย่างกายเอิ้นกี่เขาเลยเด้
ฝรั่งหันหลังใส่กันหมดเลย
แหมมันเป็นธรรมเนียมของประเทศไทยเฮานะบ่ได้ภาคใดนะครับ
อันดำไม่สดนะ
เอามาอันแม่โตใหญ่เพิ่นก็โอ้ว่าลาบเหนียวปลาตองเพิ่นก็ย่างมากนะครับ
แม่โตใหญ่
เอา
ว่าเพิ่นว่าเสียนเพิ่นว่าปลาหมึกหมูไม่มีเพิ่นว่าหมูไม่มี
โอ้มันจะเลี้ยง
กูเออมีแต่กุ้ง
โอ้โห
แต่หมึกเพิ่นว่า
เติมอีกแล้วครับเติมอีกแล้ว
ไม่กินเนี่ยตากล้องเนี่ย
โอ้ตากล้องผมเป็นยังครับ เห็น
สายเขาตัดแต่
ทีมงานที่ได้ก็คักละ
ว่าเขาตัดเดียวจากประเทศลาวเขาตัด
เราต้องสอนมัน
อืม
ต้องสอน
เป็นได้ไง
บอกไม่
แซ่บบ่ดิ
ไม่ฟังเราต้องสอน
นี่เธอซุปบ่นี่เธอซุปแซ่บบ่นี่
เหมือนไอ้ระดาเหมือนกันถ้าบอกแล้วไม่ฟัง
นั่น
หนาแต่แต่
เธอซุปบ่นี่แซ่บบ่นี่
คลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเชฟจองก็หิวข้าวแล้วเราบัดนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเด้อคนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทีมงานเชฟบ้านป่า
เดี๋ยวสิ
บาป
น้องคนนี้นั่น
เห็นเดือยเพิ่นกินกินได้น้องๆก็ดีใจแล้วล่ะ
ลูกเขามาพี่
นั่น
เขาก็มีเดี๋ยว
มกคนนี้เพิ่นว่าบ่ได้
แล้ว